ไรเดอร์ที่หน้าตาปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนยังไงอะ
หน้าตาไปแปลกๆไงหน้าตาแบบนี้ไม่สามารถปกป้องโลกได้ลองดูซิว่าจะมีตัวไหนบ้าง
โอ้ครับผม โอ้โห ครับผม
เริ่มต้นด้วยตัวแรกเลยก็คือ
เอ้ย
Kamen Rider Ex-Aid
เอ้า
หน้าตาแบบนี้ปกป้องโลกหน้าตาอย่างเกม
โอ้โห
Rockman
มีผมด้วยไรเดอร์อะไรเนี่ย
ไรเดอร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีผมนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีผมมาได้ไงเพราะผมเนี่ยมันแหลมเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวอย่างนี้เป็นตัวการ์ตูนในเกมหรือเปล่าแล้วหน้าตาเนี่ยมีคนใส่แว่นถึงจะตากลมๆนะแต่ว่าตากลมขาวอะ
ใช่ครับ เออหูย ใช่ฮะ เออ เออใช่
ปกติไรเดอร์เนี่ยมันจะตาแดงบ้างตาดำบ้างตาเขียวตาเหลืองก็ว่ากันไปแต่ว่านี่คือตาขาว
ใช่ ใช่ฮะ ครับผม ใช่
ขี้ขาดตาขาวหรือเปล่า แล้วดีไซน์เนี่ยสีชมพูมาเลยหรือว่ามาเจนต้า
เออ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะสองอันเนี้ย
<laughs> ดีเขียวไม่ใช่สีชมพูใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะสีมาเจนต้า
เป็น มาเจนต้า แต่ว่าอันนี้คือน่าจะเป็นอักไม่เป็นอักไว้ไงคือโทนั่นแหละ
ใช่ครับผม โทนนั้นแหละอ่ะ เออ
ไรเดอร์แบบนี้แหละปกป้องโลก หลายคนบอกพี่โอ้โหมันก็สวยนะพี่แต่ว่าด้วยความที่ไรเดอร์มันต้องดูแข็งแกร่ง
อืม เออ
มันต้องดูเท่มันต้องดูทมิฬ
อืม ครับ ครับ
อันนี้คือตามความคิดของเรานะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นของเล่นเด็กเกินไปหน่อย
ครับผม โอ้โหใช่ฮะ
อันนี้ก็จะหาคุณมอสว่าแรงไม่ได้
อ่า
ดูสภาพตามความเป็นจริงแล้วกัน คลิปนี้ต้องเปิดใจนะ
ใช่ก็อย่างที่ว่าเขาจะออกแบบให้มันเป็นเกมไงแต่ว่าพอออกแบบมามันก็เป็นดีไซน์แบบนี้ไปอะไรเงี้ย
หน้าตามันไม่ค่อยปกป้องโลกได้ แล้วก็จะอาจจะมีแบบหนวดด้วยมีหนวดอย่างนี้นะเออคล้ายๆหนวดก็
อืมครับผม อ๋อ อ่า ดูไปเหมือนหนวดนะอ๋อ
เหมือนหนวดใช่ใช่ใช่ก็ใส่แว่นแล้วก็มีหนวดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
อ่านะครับดูตัวตลกมากกว่าเนื้อเรื่องก็ไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมขอดูดีไซน์ก่อนละกันนะครับต่อมาคือตัวของคาเมนไรเดอร์กาบุนั่นเอง
อ๋อ ใช่ครับ ครับผม อ่าครับผม
ไรเดอร์ตัวใหม่ล่าสุดซึ่งดีไซน์เนี่ยออกแบบมาจากขนม
ใช่ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยโอ้หวานฉ่ำเหลือเกิน
ครับ
มีการไล่เฉดสี
เออ
มีสีน้ำเงินบ้าง ฟ้าบ้าง ชมพูบ้างและเหลืองบ้างให้เข้ากับสีขนม
เอาโห เออใช่ฮะ
โดยรวมอาจจะมีแบบสีม่วงแซมๆอยู่กลางหน้าผากและตาเหลืองๆ
อ่า ครับผม
ขาดน้ำหรือเปล่า
ไม่มันจะได้เข้ากันดีไงโทนอ่ะเออ
<laughs> อ๋อแต่โทนสีก็ถือว่าเข้ากันดีแต่ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเฮ้ยมันดูเด็กเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนเปิดตัวในใบปิดแรกๆเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้หวานมาอีกแล้วพี่ปกป้องโลกได้หรือเปล่ามันจะตลกหรือเปล่ามันจะเล่นเยอะเกินไปหรือเปล่าเป็นไงคุณแจ๊ดดีไซน์
ใช่ครับ อ่าครับ อืมยังไงฮะ เออ ใช่ เออ อืม เออครับผม ก็ยอมรับนะว่าเขาเนี่ย
เออ
จากจะออกแบบให้มันเกี่ยวกับตีนเยลลี่เกี่ยวกับขนมได้มากที่สุดแต่ว่ารูปทรงมันดูแบบโอ้โหหวานฉ่ำมาเลยอะ
เออ เออ
ตาโตๆล้นๆยังไงก็ไม่รู้เออนะฮะ
เออเหมือนหน้ามันแหลมอ่ะมันมันทรงแหลมอ่ะเหมือนกับมันมีมันมีสองเขาแล้วก็หน้าก็ชนแหลมมาแบบเนี้ย
อืม อืมครับ เออครับผม
เออเขาไปนะลูกครึ่งครึ่งปีศาจครึ่งคนคือเขาจะกินเนี่ยเขากินตรงนี้นะกินที่หำ
ใช่ ที่หำอะไรเขามีเข็มขัดเขาเรียกว่าเป็นพวกกรานิว
อ๋อ กรานิว
กรานิวเลยมันจะมีปากอยู่ตรงท้องเออนั่นแหละ
เออแล้วก็จะมีไอ้เนี่ยมีปากของท้องอย่างแล้วก็ต้องหมุนด้วยนะทำไมเขาต้องหมุน
เออ อ่า อันนั้นหมุนเวลาตอนใช้ item
อ๋
แต่ว่าเวลาพระเอกเนี่ยกินขนมไปเนี่ยเขาจะผลิตโกจิโซมาได้
อ อ๋อที่เป็นขนมโอ้ระบบทำงานแปลกๆนะโอ้
โอ้โห อ่าใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่าปกติเนี่ยเขาเรียกว่าผลิตไม่ได้ต้องเป็นขนมเท่านั้น
อ๋อ อ๋อ
อื มอันนี้คือความพิเศษของพระเอกเรา
ต้อง คือน่ารักมากกินขนมกินขนมปกป้องโลก
อ่า <laughs> ครับผม
นะครับอ่ะต่อมาที่เราจะพูดถึงมีดราม่ากันหลายครั้งหลายคราวมากก็คือตัวของคาเมนไรเดอร์โฟเซ่
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยออกแบบมาจากธีมจรวด
อือหือ
ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยก็ว่ายง่าย
เออ
หน้าเนี่ยจรวดมาเลยแล้วก็จะมีปีกอยู่ตรงนี้ตากลมๆแดงๆ
ครับ เอาจริงหน้าเติมแค่ลูกตา
โอเค
อ่าปากอะไรไม่มี
ไม่มีปากอาจจะมีเสากาศอย่างน้อยเขาก็มีเสากาศเป็นไรเดอร์นะแต่ว่าหน้าเนี่ยมันทรงจรวดไปแล้วคุณแจ๊ดต้องเข้าใจมันเหมือนกับไว้เป็นหนังเด็กอ่ะคล้ายกับการ์ตูนกล้วยหอมอ่ะ
เออ อ่าครับผม อืมครับผม เออ แล้วเหมือนให้เด็กวาดง่ายๆอะไรเงี้ย
เออให้เด็กวาดง่ายใช่เพราะว่าลำตัวนี้ก็สีขาวแล้วก็มีเส้นๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ซึ่งเส้นเนี่ยก็น่าจะออกแบบมาจากคล้ายกับนักบินอวกาศใช่ไหม
ใช่ครับชุดนักบินอวกาศ
เออ เป็นไงมันดูยังไงคุณแจ๊ดนะ
ล้นๆไปธรรมดาไปอย่างที่คุณมอสบอก
ครับ
ดูแล้วมันเหมือนมันเป็นเด็กมากกว่า
เออเหมือนขายเด็กมากกว่าให้เด็กวาดง่ายๆนะครับดูจากทรงไม่น่าปกป้องโลกได้
เออ ใช่ครับผม เออ ใช่ครับผม
อ่ะก็ตามนี้แล้วกันสำหรับคาเมนไรเดอร์โฟเซ่หน้าตาอย่างเงี้ยดูทรงไม่น่าปกป้องโลกได้
ใช่ฮะ
หน้าตาเหมือนตัวตลกมากกว่า
ใช่
นะครับอ่ะตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงนะครับอันนี้เราไม่ได้เรียงตามยุคนะครับก็คือตัวของคาเมนไรเดอร์
ครับ
ดี เอ็น นั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยผมติดอยู่อย่างเดียว
โอ้โห ติดอะไรคุณมอสนะ
หลายคนบอกพี่เอ้ยไอ้มดแดงเนี่ย ดี เอ็น มันก็สวยนะพี่แต่ว่าไรเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดไม่มีตาเนี่ยมันจะดูแปลกๆซึ่ง
โอ้โห ใช่
ดี เอ็น ไม่มีตาตากลมๆอ่ะไม่มีใช่ไหม
มันเหมือนกับมีตาหลบในแล้วก็เอาแผ่นๆมาเรียง
เออมันมีตาหลบในที่แบบว่ามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ถ้าเกิดมันหันข้างคือไม่เห็นเลยแต่ว่ามันมีขีดไงขีดมาคัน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 แล้วขีดเนี่ยเป็นสีดำ
ใช่ครับ เออจริง เออ
ซึ่งมันแบบว่าทำให้อาจจะมองไม่เห็นตาในเลย
ใช่ครับผม
เออทำให้เราเห็นว่าเอ้ยข้างๆแล้วก็มีรูปปาก
เออ
เห็นอยู่แค่นี้ถ้าเกิดเรามองไกลๆนะเออไอตัวนี้มีรูปปากสีสันต่างๆนานาเนี่ยมันเหมือนกับตัวร้ายอ่ะเชิงแบบตัวร้ายที่ทำแบบดูดีอ่ะที่มาต่อสู้เป็นคู่ปรับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เออ อ๋อ อ๋อทรงมันจะเป็นแบบนั้น
ทรงคล้ายๆกับตัวร้ายมากกว่า
อ่าครับผม
นะครับเป็นคู่ปรับกับพระเอกอะไรเงี้ยแล้วก็สีสันอะไรเงี้ยสีฟ้ากับสีเหลืองซึ่งเอาที่มันก็โอเคนะแต่ว่ามันพูดถึงว่ามันขีดเยอะเกินไปแล้วตรงกรอบนี่ก็ต้องมีขีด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 อีก
อ่า ใช่ เห็นรูปทรงดีไซน์ที่เขียนว่าขีดแล้ว
เออ
ดี เอ็น ขีดเยอะกว่า
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะจะว่ากันไม่ได้นะ
ใช่ครับ ไม่ได้ฮะ
หลายคนมีสิทธิ์คิดแบบนี้หลายคนมีสิทธิ์คิดต่าง
อ่า อ่า
หลายคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น
เพราะว่านี่คือรายการ
ต่างคนต่างคิด <laughs> โอ้ยเก่ามากรายการนี้ก็ถือว่าโอเค
ครับผม
ดูสวยงามกันไป
อ่าครับเราเห็นดีไซน์
นะครับ
ดี เอ็น จนชินแล้วไง
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองดูแรกๆนะผมมองดูโอ้โหนี่ไรเดอร์แล้วเนี่ยมันไปได้ถึงขนาดนี้แล้วหรือ
รู้นะว่าเป็นบาร์โค้ดแต่ว่ามันก็บาร์โค้ดเกินนะ
เออ แต่ไม่มีดราม่านะไม่มีนะโอ้ผมพูดดักหลายรอบมากเลยเอาต่อไปนะครับก็คือตัวของอานาเธอร์อากิโตะนั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายคนก็บอกพี่ไม่เหมือนไรเดอร์เลยหรือเหมือนกับปีศาจมากกว่าใช่ผมคิดอย่างนั้น
ไม่มีไม่มี อ่าครับ โอ้ ทำไมอ่ะ
หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับนกฮูกนะมีมีเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ตาแดงๆก็มีปากเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม อ่าครับผม
คล้ายๆกับหน้าตานกฮูกซึ่งตาก็เล็กๆถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยคาเมนไรเดอร์ชินหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ชินนี่เป็นไรเดอร์ได้ไหม
ก็เขานับเป็นไรเดอร์แล้วอ่ะ
เออแต่ว่าหน้าตาเขาก็แปลกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าชินเนี่ยก็คือแบบเป็นพระเอกถึงหน้าตาเนี่ยเขาจะมาแปลกในช่วงแรกแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยเขามีเริ่มมีการพัฒนาการ
เออ ใช่ฮะ
ตาเขาเริ่มใหญ่เรื่อยๆเออเริ่มเริ่มเท่เรื่อยๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยอากิโตะก็เท่กิวก็เท่
ใช่ ใช่ เออ ครับ
จี ที ก็อ่ะดัดแปลงมาจากคูกะแล้วกันแต่ว่าอันนี้เนี่ย
มันยังไงฮะ
คนละทรงเลย
โอ้โหมัน
มันปีศาจอ่ะมันอันโนนอ่ะคุณแจ๊คคิดดู
อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดบอกว่าเป็นลาสบอสอโนนี่เชื่อเลย
ออกมาเนี่ยฉันคืออนาเธอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดผมไม่รู้ว่าเขามโนหรือเปล่าหรือว่าเขาอยากจะกลบเกลื่อนหน้าตาตัวเอง
โอ้โห อ่า ไม่รู้ เขาบอกว่าเขาฝึกมานานกว่าจะควบคุมพลังแล้วก็แปลงร่างเป็นอากิโตะได้
ผมว่าถ้าเกิดตาโตกว่านี้มันจะเท่นะแต่ว่าเสียดายเข่ามันเล็กถ้าเกิดตาโตเข่าเล็กก็จะแปลกๆเหมือนคูการ่างแรก
อ่า อ่ะ ถ้าเกิดเขาใหญ่เนี่ยเขาก็จะชูลงเหมือนอากิโตะธรรมดาดิแล้วเขาจะชูลงฟันตัวเองได้ยังไง
อ้าว <laughs> แต่ว่าดวงตาเขาเนี่ยมันเล็กเกินไปหน่อย
อืมครับผม
นะครับอ่ะก็ในยุคนั้นละกัน
อ่าครับ
นะครับต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือตัวของ Kamen Rider Revice ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าหน้าตาโอเคนะ
โอ้โหสี อ่า
รูปปากโอเคหมดแต่ว่าคู่สีที่มันจัดมาเนี่ย
อืม อืมใช่
สีชมพูผมไม่รู้มาจากใต้ชมพู
ไม่รู้อ่ะมาเจต้าก็ได้
เอาง่ายคือว่าเป็นสีโทนนั้นละกันแล้วก็สีฟ้าเนี่ยมันไม่เข้ากัน
เออใช่ ครับ อืม
มันเหมือนกับสีแบบว่าเอา rainbow เหมือนไอติมอะ
เออ
ไอติมที่แบบดูจากทรงสีอย่างนี้เหรอที่ปกป้องโลกได้คู่สีมันแปลกๆมันหวานอะ
จริง ผมว่ามาตกหมาตายเรื่องสีอ่ะจริงอ่ะ
ใช่แต่ว่าดีไซน์ดีนะ
เออ
รีไวท์เป็นแจ็ครีไวท์เท่
อืมอ่า
รีไวท์แต่ร่างเท่หมดเอาจริงอะถ้าเกิดว่าขายความแปลกเนี่ยก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าขายความที่แบบว่าเฮ้ยจริงจัง
ก็ได้ก็ได้ เออ
แนวแบบว่าดราม่าซีเรียสอะไรเงี้ยไม่ได้โทนหวานโทนติดตลกอะจากหน้าตามีฟันแหลมๆนั้นนึกว่าโหดนะไดโนเสาร์นะทุกคนไดโนเสาร์นะไอสัตว์สีอย่างนี้
ใช่ใช่ฮะ เออ เออ ครับหรือว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดออกเป็นสีดำแดงอะเดี๋ยวก็หาว่าล้อว่าเอ้ยเป็นเวนอมหรือเปล่าวะ
ผมเนี่ยก็นึกว่าทรงเดียวกาบูเลยเนี่ยเนี่ยทรงสีม่วงกาบูเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อสีสดใสไหมอะ
สีสดใสเหลือเกิน
ลายด้วยดิผมก็ไม่ชอบลายที่มันแบบว่าพัดพาดมาด้วยไง
ไม่มันมีลายเปื้อนต้องเข้าใจว่าเหมือนทาสีหก
เออ
ใช้คำว่าโทนสีอ่ะโทนสีมันไม่ได้ถ้าเกิดไล่เฉดสีเอาโอเคอยู่แต่ว่า
โทนสีใช่โทนสี ใช่
มันเอาสีมาตัดกันเกินไปแล้วมันเห็นลักษณะเยอะจนเกินไป
อืม ใช่ฮะ
มันเลยทำให้ไรเดอร์ตัวนี้รู้สึกว่ามันมันเสียดายใช้คำว่าเสียดายเสียดายมาตกม้าตายตอนเริ่มต้น
เสียดายเสียดาย ใช่โทนสีมันไม่ได้จริง
อ่ะต่อมาคือตระกูลหัวโตในคาเมนไรเดอร์กีด
เออใช่
ซึ่งมีอยู่หลายตัวเลยสามตัวนี้คือหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ
ตาม ก็แค่เปลี่ยนสีอะพูดตรงๆ
ก็คือไอ้หมีนี่แหละไอ้หมีเนี่ยที่เป็นตาลูกดาวอย่างเงี้ยเปลี่ยนสีบ้าง
เออ เออ ใช่
มีเป็นแพนด้าบ้างอะไรแบบนี้
ใช่เป็นหมีขาวบ้างเป็นหมีน้ำตาลบ้าง
เออมีแพนด้า
เออ
<laughs> ซึ่งมันคือหมีเหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนสีแต่ว่าประเด็นคือว่ามันเหมือนกับคนแต่งชุดมาสคอตอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ฮะเพราะมันหัวโตอ่ะ
ใช่ต้องเข้าใจว่าชุดมาสคอตอ่ะที่ไปให้แต่ตามสวนสนุกอะไรเงี้ย
เออ เออครับผม
ชุดหัวโตๆแล้วก็ เต้นอย่างเงี้ยมันตลก
ใช่ครับผม
เออมันมันสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการเป็นไรเดอร์
อืม ผมไม่รู้ว่าทำไมต้องเอาหัวโตขนาดนี้เออ
เออเอาหมีธรรมดาก็ได้เอาแบบว่าหัวเล็กๆหน่อยหน้าตาทมิฬหรือคล้ายๆกับไอ้นี่ฮิบิกิก็ได้ไอ้ตัวที่อสูรสงครามอ่ะ
ใช่ครับผม อืม เออ หมีขาว
กล้ามใหญ่ๆแน่นๆอะไรเงี้ยเออเอางี้ดีกว่าทรงพละกำลัง
เออใช่ ซีโร่วันก็มีร่างหมีเย็น
หมีเย็น
เออใช่
มึงพูดถึงหมีเยอะนะ
อันนั้นก็ดูดี
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหัวโตแบบนี้
อืม
มันไม่เข้าท่า
เออใช่
มันไม่เข้าท่ามันเหมือนกับชุดมัดคอตมากเกินไป
แล้ว แล้วพอเวลาใส่ชุดเกราะนะขนาดชุดเกราะที่เราจะดูว่าไรเดอร์ชุดเกราะมันดูใหญ่อยู่แล้วแต่พอมาใส่กับไอ้พวกร่างพวกเนี้ยชุดเกราะกลายเป็นดูเล็กๆเลย
เออ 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 เออใช่มันเหมือนคนหัวโตอ่ะ
เออ เออมันหัวโตตัวรีบอ่ะเออ
เออคล้ายๆกับเข็มขัดนี่เล็กนิดเดียวเอง
เออครับผม
ถ้าเกิดถ่ายรูปรวมนี่ชิบหายเลย
เออเออครับ
หัวโตอยู่ตัวเดียวเออนะครับอ่ะตัวต่อมานะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วคือตัวของเมรี่ในซีรีส์ของกริด
ใช่ครับผม ก็ คล้ายๆกับไอ้ตัวเมื่อกี้แหละเพราะว่ามันก็มีการย้อมเยอะเหมือนกันเออนะฮะ
อ่า เออแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับแกะหรือแพะสีชมพูเลยนะ
อ่าครับผม
อาจจะมีย้อมสีบ้างแต่ว่าคล้ายๆกันเลยอาจจะหัวเล็กกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยแต่ว่ามันดูตลกมันเหมือนคล้ายๆกับชุดมาสคอต
อ่าครับผม แล้วมันมีอะไรฟูๆอย่างนี้
เป็นขน
เออ
<laughs> ขน ทำไมกรีดไม่มีขนบ้าง
เออใช่
ทำไมตัวของเนออนไม่มีขนถึงเขาจะเป็นแมวเห็นไหมแมวเขาดีไซน์ดี
เออ อ่า อ่าใช่
นะแล้วก็ตัวของไทคูนเขาไม่ได้นะเห็นว่าทำไมเขาไม่เอาขนเข้ามาแต่ว่านี่ดันมีขนซะงั้น
อ่าครับผม อืม
แล้วขนเนี่ยปุยมาเลยนะ
โอ้โหใช่
ผมนึกว่าเฮ้ยไปสุ่มกาจะปองแล้วได้หรือว่าไปจุ่มของเล่นมาเอ้ยได้ขนนุ่มๆมาลูบ
อ่าครับผม อ่า จริง
อันนี้หรือเปล่า
ครับผม
นะครับมันน่ารักเกินไป
อ๋อนะฮะ
นะครับมันดูตัวตลกเกินไปมันดูขายขำจนเกินไป
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันที่เรายกตัวอย่างมานะครับอันนี้คือว่ากันไม่ได้นะเพราะหลายคนเนี่ยมีสิทธิ์คิดต่าง
ครับผม ใช่
หลายคนมีสิทธิ์คิดเป็น
เพราะนี่คือรายการ
ต่างคนต่างพูด
<laughs>
โอ้เก่ามากถ้าเกิดว่าพี่
อะไรฮะ
แล้วเนี่ยคาเมนไรเดอร์ชินล่ะ
เออ
เออมันมีหลายตัวนะพี่หน้าตาตลกในไรเดอร์แมนเนี่ยตลกไหมพี่
เออใช่มีปากอะไรเงี้ยตลกไหม
เออตลกไหมไรเดอร์แมนหรือว่าจริงจัง
ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นผมโอเคนะแต่เวอร์ชันไทยเห็นหน้านั้นตลก
เออ เราจะตามล่าคิงดักไอ้สัตว์เห็นตาผมรู้เลยว่าเอ้ยไม่ใช่ตัวที่แปลงร่างแน่นอน
ใช่
คนละทรงหน้าเลยชิบหาย
เออครับผม อันนี้ก็ทุกคนลองคิดไปดูแล้วกันว่า
เออ
มีอะไรในใจหรือเปล่าที่ไรเดอร์ที่ทุกคนคิดว่าเอ้ยมันดูตลกไป
เออ เออ
มันดูแบบสีไม่เข้าท่าไปบางบางตัวเนี่ยสีแป๊ดไป
เออ
บางตัวหน้าตาแบบเหมือนเด็กเล่นไปอะไรเงี้ย
เออบางทีบางตัวเนี่ยสีแบบมันออกเยอะเกินไป
อ่าครับผม
สีระเหยเนี่ย
เออ
แบบว่าสีตกเงี้ย
เออใช่อะไรอย่างนั้นไปนะฮะ
โอเค
อ่ะเสื้อไง
อ่าเสื้อหยิบมาเลยฮะคุณแจ๊ดฮะหยิบมาเลยอ่านะครับนี่ครับเสื้อนะฮะหนังแมวตัวละสามร้อยบาทส่งฟรีแล้วก็หนังหมี
โอ้โห
limited ห้าร้อยบาทเอาสี่ร้อยบาทส่งฟรี
เออครับผม
ลืมตลอดเลยนึกว่าห้าร้อยบาท
สี่ร้อยสี่ร้อย
ผมเนี่ยลดราคาให้จัดเต็มแล้ว
ครับผม
ผมไม่เคยตั้งราคาหรอกนะ
แน่นอน
ปกติราคาหนังแมวเนี่ยตัวละพันห้าแต่ผมลดเหลือสามร้อยแต่ว่าหนังหมีเนี่ยตัวละห้าพัน
โอ้โห เออ
ลดเหลือสี่ร้อย
โอ้โห อันนี้ยิ่งกว่าตั้งราคาหลอก เหมือนเหมือนพวกไอ้ Shopee อะไรป่ะ
ราคาที่เราเนี่ยเอ๊ะแต่ค่าส่งเนี่ยเป็นร้อย
เออ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไรเดอร์นะครับถ้าเกิดมีอะไรก็เมนมาได้ผมกลัวคนดูดูไม่จบคลิปพิมพ์คำว่า
ครับ ใช่ อะไรฮะ
คาเมนไรเดอร์ คุโรงาเนะอ่าไอหลายตัวที่เราพูดมาเนี่ยมันมันไม่ได้ขี้เหร่นะ
อ๋อ น่ารัก เออน่ารักหมด
มันเราพูดถึงว่าไรเดอร์ที่มันหน้าตาแบบนี้ปกป้องโลกเราพูดถึงประเด็นเรื่องนี้นะไม่ใช่บอกว่าพี่พี่มันก็สวยนะพี่เอ้ยมันสวยใช่
เอออะไรเงี้ย ใช่ ไม่ไม่ มันสวย
มันสวยแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าประเด็นว่าหน้าตาแบบนี้สมควรเป็นไรเดอร์หรือเปล่าไม่สมควร
เออครับใช่ฮะ
อาจจะเป็นแบบมันมาสคอต
เออ
ยืนแบบไปโชว์ตามสวนสนุกอะไรเงี้ย
เออใช่
น่ามากกว่าเออหรือบางตัวเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเอ้ยมันเหี้ยมเกินไปคนอื่นเนี่ยคนละทรงเลยนะไอตัวนี้มานี่มึงแปลกมากเลย
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น เออ ใช่ มันเหมือนหลุดธีมอะไรมาเลย
มันหลุดตีมมาอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้
เออ อ่าครับผม
อันนี้เราก็ไม่ผ่าน
อ่าครับผม
นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ฮะหรือว่าสมัครสมาชิกที่ช่องทาง Movie Dog ก็ไปสมัครสมาชิกได้ที่ช่องนั้นนะ Movie Dog นะคุณมอสห้าสิบบาทเนี่ยได้อะไรบ้าง
ห้าสิบบาทนะครับมาเจอกับเราได้นะครับที่
อืม
Discord เรามาคุยสารทุกข์สุขดิบได้ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับดูดวงดูหมอ
อ่าครับ ใช่ อ๋อครับผม
อ่ากลุ่มแชทไลน์กลุ่มเราเนี่ยจริงๆอยู่แบบพี่แบบน้อง
อ่า อ๋อครับ
พอทักกันพี่มอสครับสวัสดีครับตอนเช้าครับ
โอ้โห
แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเลย สวัสดีวันจันทร์
โอ้โห
สวัสดีวันอังคาร
อ๋อสลิมดีๆนี่เอง ช่องทางหนึ่งก็แฟนเพจเรานะก็มีทั้ง
อ่ะ ครับ
For Fun แล้วก็ Movie Dog ด้วย
อ่า
ก็อย่าลืมไปดูได้นะฮะเป็นคลิปที่ดูง่ายๆแล้วกันนะฮะกับรูปภาพที่เราจะลงแค่ช่องทางเพจเท่านั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
อ่า ครับ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายฮะ ดีนะ
ครับ โอเคพูดดีนะ
มาคำพูดดีอะมึงมึงอะสองตัวปัญญาอ่อนเนี่ยมึงอะมึงเลยเริ่มต้นที่ตัวมึงเลย ไอ้สองตัวมาพูดนะ
แล้วนางนางนางหมาหน้าตามันจะอ่อนนะพี่
เออใช่